ค่ะ
ส่วนมากปู่จะให้ส่วนมากจะสามตัวใช่ไหมครับพี่
แม่นเราสิให้สามตัว
โอ้
ส่วนมากเราสิให้สามตัว
สามตัวนี่ บางทีก็ต้องตัดบางทีก็ตรงๆใช่ไหมครับ
แม่นแต่ว่าส่วนหลายเราสิมา สลับกันอยู่หั่นล่ะสามตัวหั่นล่ะ มีรองหั่นล่ะที่เราให้มาน่ะมันเข้าสองให้มาสามตัวแต่มันเข้าสองตัว
ครับ
มีบางหั่นล่ะ
ปกตินี่จะเข้าสามตัวเลย
752 725 แม่น
ปกติจะบ่พลาด
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กับมาพลอยแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 14 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ กับเจ๊ยานะครับ ปูพญานาคมาบอกนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 3 ตัวตรงนะครับ 352 นะครับ สำหรับแนวทางในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ เจย่าปูพญานาคจะมาบอกตัวใดนะครับให้ไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณโอปอพารวยนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ไปดูตัวเลขแนวทางกับเจย่าน้ำกันนะครับ ปูพญานาคจะมาบอกตัวใดนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับเด้อ
ครับ
จ้ะ
งวดที่แล้วถูกตัวนับ
นี่ ห่วย จัดไปพันคูณอยู่นั่นแหล้ว
พันคูณ
โอ้
ได้สองตัวสามตัวเพราะว่ามักเลขสามตัว
นี่ล่ะปั้นคุณปั้นของแท้
หมอฟังดีๆเด้อพี่น้อง
เออ อันเป็นเลขฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นอันเว้างวดบ่หันสู่ฟังก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
อัน นี่ล่ะปู่ คือได้ยินปู่ศรีสุโธที่อยู่หน้าบ้านนี่นะ
ค่ะ
เราไปกระซิบบอก
อืม
เราไปกระซิบบอกอัน ในกระซิบนั่นมันสิเป็นไอ้572บัดนี้ก็เลยกลับเอากลับไปกลับมาซื้อสามตัวก็เฮ็ดหกกลับเอาเพื่อว่าอยากถือตัวตรง
ครับ
เพิ่นบังตัวหน้า
บัดนี้มันก็เลยมาสองตัว ก็เลยมา52
พิษตัวหน้าเนาะ
แม่น
โอ้ย
ก็ กัน ได้200,000งวดว่าหั้นได้ 52ตัดซื้อเอา
อืม อืม
เคยอยู่ยังตัดอยู่เกือบว่าบ่ตัด
ค่ะ
ครับ
เออ ตัด คันแม่นได้สามตัวนี่โอ้ยสิได้ม่วนอยู่แล้ว
แล้วงวดวันที่16มิถุนา68นี่เด้จ้าเป็นฟันคือเก่าบ่
แม่นฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นเด้อ
อืม
ค่ะ
อาจสิบอกให้แต่
เป็นยังไงเป็นยังไงครับ
ก็ได้ยินกันรอบนี้สิได้เห็นเป็นตัวเลย
ปูคือเก่าหั่นบ่จ้า
อืม
แม่นปู่คือกัน
ปูมาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับพี่
แม่นซุเที่ยสิได้ยินข้างหูเนาะ
โอ้ ครับ
แต่ว่ารอบนี้เราให้เห็นเป็นตัวเลย
เป็นตัวเลขนะบ่ค่ะ
แม่น เป็นตัวเลข95 95เด้อพี่น้อง
95ตัวเดียวเลยป่ะจ้ะ
ก็ แม่นตัวเดียวก็เลยว่าปู่เอ้ย ลูกหลานก็อยากถูกหลายๆแต่ว่าบ่อยากลงทุนหลาย
อืม
อืม
ขอเลขสามตัวได้บ่
อืม
ในใจเจ้าของก็คิดในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
อืม
คิดว่าไอ้ในความคิดของเจ้าของน่ะสิเอาสองหรือสิเอาสามดีแต่ว่าใจเจ้าของน่ะมักสาม
โอ้
ปู่เลยว่าเราเอาเลขสองให้เลขสองไทยตัวบักใหญ่เลยล่ะ
อืม
เออก็เลยว่า295
295
295
เออ
ปู่ศรีสุโธมาบอก
แม่น
ครับ
บัดที่นี่
งวดที่แล้วก็ปู่เหมือนกันอืม
แม่นปู่คือกันบัดที่นี่ หูเมียขึ้นมาแล้วก็คิดก็บ่ได้แก้สู่ลูกสู่ผัวฟังเด้
ครับ
ก็นอนคิดนอนเล่นอยู่หั่นล่ะก็ว่าสิบ่ทันได้เว้าตื่นเช้ามาจั่งสิเว้า
อืม
บัดที่นี่นอนเล่นไปเล่นมาก็เผลอหลับไปอีก ฝันว่านั่งเก้าอี้แดงๆนี่ล่ะนี่นั่งอยู่หม้องรถนี่ล่ะ
ครับ อืม
นั่งนบอยู่จั่งใดจั่งหงายหงายหงายลงทางหลังแต่ว่าเจ้าของน่ะรู้เจ้าของแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้
ครับ
บัดนี้นี่ แล้วก็เลื่อยไปคืองูนี่แหม เลื่อยไปอยู่หน้าปู่นั่นเอาไปกราบปู่อันนอนอันกราบปู่อยู่หน้าปู่นั่นล่ะ
อืม
ครับ
อันในฝันนั่นน่ะ
อืม
บ่ได้ฝันเกี่ยวเลาโดนแล้วเดะ บ่ได้ฝันแบบนี้นะ บ่ได้ฝันเกี่ยวเลาโดนเติบแล้วแต่ว่า
ฝันว่าได้เลื่อยไปกราบ
แม่น
ปู
<laughs> เคยไปกราบปู่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อ๋อแล้วได้สื่อสารได้เว้า ปะจากับปู
บ่ได้เว้าหยังตอนนั้นบ่ได้เว้าได้เว้าคือตอนช่วงแรกที่ฝันแล้วที่ว่า
อ๋อค่ะ แต่ว่าได้มีแต่ได้เลื่อยไปกราบซื่อๆ
แม่น รอบบัดที่นี่หูเมียมาแล้วก็บ่ทันได้แก้แต่ว่าก็คิดนอนคิดอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่ พอหลับไปอีก ตื่นมาแล้วก็เลยหลับไปอีกนั่นล่ะก็เลยมานั่งอยู่หน้าปู่นี่ล่ะมานั่ง จั่งใดหงายคอยหงายหงายหงายลงเนาะหงายลงเทิงนบนี่ล่ะหงายหงายลง หงายลงแล้วมันลงอยู่พื้นจั่งใดจั่งเลื่อยเลื่อยเลื่อยไปคืองูนี่ล่ะไปนอนนอนกราบหมูบอยู่กับปู่ล่ะนอนเหยียดยาวๆไปจั่งพู้นล่ะ <laughs> จั่งว่าโอ้ฝันนี่ล่ะฝันคักฝันแน่อยู่ฝันแจ้งฝันขาวพร้อม ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเลขปู่บอกเนาะปู่ศรีสุโธ
ครับ กี่งวดแล้วพี่ ปู่มาบอกแน่ครับ
เว้าตามความจริงที่เราบอกน่ะ ที่ถืกมานำเลาน่ะหลายงวดแล้ว
ครับ
ส่วนหลายน่ะจะเป็นเลขสามตัว
โอ้
สามตัวที่ถืกสามตัวน่ะก็หลายรอบ สองตัวที่ได้แน่แล้วก็บ่ได้แน่ก็หลายรอบอันบ่ได้แน่คือหยังวะติ อันเคยเว้าไว้ว่า ปู่ย่าสิบอกตัวใดก็สิซื้อตัวนั้นแม่นสิถูกบ่ถูกก็ช่าง แต่ว่าเจ้าของเวลาเราบอกแล้วฮู้ว่า
ค่ะ
พู้นเขาดังอยู่พู้น ดังอยู่พู้นไปเอานำเขาหมด
ลืมเลข
เลข
อืม
เจ้าของ
เจ้าของบ่เอาซ้ำ
อ๋อ
นั่นล่ะ เลขออกมาพี่น้องเอ้ยก็เสียดายไปตามระเบียบ
แต่ว่าแตะเก่านี่ถ้าฝันเห็นปู่นี่คือแม่นแม่นบ่จ้ะ
แม่น
อ๋อ
ของเรานี่คันบ่เป็นเจ็ดก็สิเป็นเก้า
อ๋อถ้าฝันเห็นปู่
แม่น บ่เคยมีพลาดเดะ
655 69559
แสดงว่ารอบนี้ก็มั่นใจ
แม่นมั่นใจเติบหนึ่งอยู่พี่น้อง
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็เป็นเลข
ปู่กระซิบบอก
แม่น
ครับ
อันนี้เป็นเลขปู่ที่ปู่เรามาบอกม
น้อยๆแข็งๆ
เอานิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
าให้เห็นเนาะ
ค่ะ
มาให้เห็นมาเว้าสู่ฟังคือเก้าหาตัวเดียวแต่ว่าเจ้าของว่า มันสิได้ลงทุนหลายคันเก้าหาตัวเดียวหั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอปู่ว่า ขอตัวที่สามแหน่ปู่
พอพอพอ
ขอตัวที่สามแหน่ ก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาเป็นเลขสอง
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องงวดบางหันมันเข้านะเข้า52
จัดไว้ไปเนาะ
เพิ่นให้มา752 725นั่นแหละ
ครับ
อืมโอ้ย
แต่ว่าเจ้าของก็ตัดเอา
เนาะ
คิดว่าสิมาสามตัวพุ่นนี่เพราะว่าแต่เก่าคันเล่าบอกจังซี่มันสิมาสามตัวหั่นนะ
อืม มันเคยมาเคยได้นะพี่เนาะ
แม่น งวดไอ้ไปบวชลูกพุ่นคือกันเงินบ่พอ มานั่งคุบเข่าไห้อยู่นี่ล่ะ
ครับ
เงินบ่พองานบวชลูก
เอาลงก่อนครับ
อืม
งานบ่พออันเงินบ่พองานบวชลูก
อืม ครับ มาขอปู่นี่แหละครับ
แม่นขอเล่านี่ล่ะนั่งคุบเข่าไห้เลย
อืม
บ่ว่าเอา เงินก็หมดแล้ว งานบวชก็บ่ทันได้แล้วเฮ็ดจั่งใดน้อเงินสิพองาน
ครับ
เลาให้มา270หรือ207บ่รอบนั้น ก็ได้ตรงๆเลยล่ะ
เข้าทั้งสามตัว
แม่น
โอ้โห
เข้าสามตัว แล้วก็รอบนึงไปเฮียน ออกมาเอา เป็นเดือนเนาะบ่ได้เฮ็ดงานน่ะเงินก็บ่มีเนาะ ว่า เราก็ไปบอกใส่หูนี่ล่ะ เราก็ไปเว้าใส่หูนี่ล่ะ
อืม
วันนั้นก็207คือกัน
ตรงตรงเลยล่ะติ
แม่น ก็ได้อั่นบ่ได้ซื้อหลายให้อันแฟนซื้อแล้วก็ซื้ออัน ไอ้อิหยังก็อัน
ซับหกประตูบ่
เฮ็ดหกประตูนั่นน่ะ นั่นล่ะส่วนหลายหันซื้อแล้วก็สิเฮ็ดหกประตูเอา
จ้ะ เฮ็ดจังซั่นแม่น
ป้องกันเลยบ่ต้องเป็นโต๊ดเป็นหยังเฮ็ดหกประตูเอา
อืม
เจ๊ขออนุญาตถามนะครับ
ว่า
ถ้าผู้เพิ่นมีงบหน่อยทุนหน่อยให้เพิ่นลงทุนตัวใดครับหน่อยๆ95ตัวเดียวบ่ครับ
95จ้ะ แม่นก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมีงบน้อยงบหลายเนาะแต่ว่าส่วนตัวเจ้าของก็295
ครับ ถ้าสามตัวเลยครับ 295นะครับ
ส่วนตัวเจ้าของคันสิเอาเลขสองตัวก็คือ95แรง
ครับ
29รอง
ครับ
จ้า
ถ้าอั่นว่า25มันเผื่อไว้ก็บัดห่ามันมาอีกมันบ่แน่นอนเนาะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวเจ้าของก็มัก95 59ก็กันไว้ก็65ล่ะ
ครับ
เพื่อเก้ามันเป็นหกเนาะ
ครับ
งวดนี้คิดว่าเสี่ยวพันคูณพันบ่ค่ะ
ว้ายเอาแล้วตั้งไว้บางหันเจ้าผัวบอกผัวซื้อยังเป็นลักซื้ออีกเนาะ
<laughs> ได้สองเด้งเลย
เออ
อืม
16 มิถุนาเด้อพี่น้อง
บอกเขาซื้ออีกย้านนั่นเนาะก็ไปลักซื้ออีกญ้อนความอยากได้หลายเนาะ
ครับ
อืมก็เลยได้อีหลี
อืม
ได้เราก็บอกคักอีหลีเดะ
อืม
ขอย้ำจะครั้งนะครับสามตัวตัวได้กว่าครับ
295พี่น้อง
ครับ
295
295เด้อ
295 สองตัว
เม็ดเดียว
ตัวเน้นครับตัวเน้น
เน้นก็คือ95ถ้าอยากสองตัว
ครับ
รองก็65กันก็25ไปอีกเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เออ
ครับ
กัน
ครับครับชัดเจนละพี่น้อง
อืม
ชัดเจนอันนี้ล่ะ อันนี้แนวทางปู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากปู่จะให้ส่วนมากจะสามตัวใช่ไหมครับพี่
แม่นเลาสิให้สามตัว
โอ้โห
ส่วนมากเลาสิให้สามตัว
สามตัวนี่ บางทีก็ต้องตัดบางทีก็ตรงๆใช่ไหมครับ
แม่นแต่ว่าส่วนหลายเลาสิมา สลับกันอยู่หั้นล่ะสามตัวหั้นล่ะ มีรอบหั้นล่ะที่เลาให้มาน่ะมันเข้าสองให้มาสามตัวแต่มันเข้าสองตัว
อืม ครับ
มีบางหั้นล่ะ
ปกตินี่จะเข้าสามตัวเลย
752 725 แม่น
ปกติจะบ่พลาด ถ้าปู่ให้
ก็มีอยู่ ก็มีพลาดอยู่
ค่ะ แต่ว่าหน่อย
แต่ว่าน้อยถ้าเลาให้ถ้าแจ้งๆแน่น่ะถ้าเลาให้มาแจ้งๆน่ะ
ขอตัวเลขสักครั้งนะครับ
ไอ้
ครับเลยครับ ครับ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเป็นแนวทางของเจย่านะครับ งวดเมื่อกี้นี่ถือหลักแสน พัน
200,000
อู้
งวดว่างหั้น
ขอโทษขออภัยนะครับ
200,000 200,000
โอ้200,000 200,000ขอโทษครับพี่น้อง พันคุณพันก็มีเด้องวดนี้
อืม
แนวทางเด้อจ้าเอาไปเป็นแนวทางจ้าเพื่อได้โชคได้ลาภนำปู่เนาะบัดถ้าปู่เลาเหลือโตนสงสาร
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ซุมื้อนี้หาอยู่หากินยาก
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณเจย่าหลายๆครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของเจยานะครับที่ปูพญานาคมาบอกเพิ่นนะครับเพิ่นก็ได้แนวทาง3ตัวนะครับให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ295นะครับ ก็ให้ตัดวินวิน2ตัวด้วยครับเด้อ95 59 6556 และ2552นะครับ นี่เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่16มิถุนายน2568นะครับ 952 592 นะครับผู้ใดเข้ามาก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานสวัสดีครับ